นี่ครับ เรามาชมเก็บสตอตรงต้นนี่ต้นเสน่ห์จันแดงโอ้โหนี่ครับบรรยากาศสวยมากโน่นโน่นโน่น โอ้ยอดไม้อยู่โน่นเลย เอา เราลองมาดูโน่นโน่นโน่นโอ้บิดอยู่โน่นโน่น โน่นอยู่ปลายไม้โน่นโน่นโน่นสตอเยอะครับมาเป็นเยอะเลยนะ เป็นเยอะเลยโน่นโน่นโน่น โน่นโน่นโน่น โน่น โอ้ลงไปแล้ว โอ้โน่น เดี๋ยวไปชมมาดูเดี๋ยวไปชมมาดู เดี๋ยวไปชมมาดู โน่นคุณรัฐจะมาด้วยเนี่ยคุณวิทย์เลย มาเก็บสตอไปนะ นะสร้างรายได้ครับสร้างรายได้ทำรายได้โน่นเม็ดใหญ่ๆเลยโอ้บรรยากาศสวยมากสุดยอดนี่ครับ นี่ครับโอ้ นี่โอ้ฝักใหญ่ๆเลยเม็ดใหญ่ๆครับนะสตอข้าวครับนี่สตอข้าวนี่ โอ้เม็ดใหญ่ๆเลยนี่ นะแจ๋วนะเนี่ยซอยจนหมดเลยนะ ซอยหมดไม้สูงนะคุณวิทย์ก็มีไม้ดีไม้ไผ่บางนะ โน่นที่สวนโน้น สวนตรงสวนตลิ่งงาม นะโน่นสตอเพียบ โอ้เยี่ยมสุดยอดนะว่า โอ้บรรยากาศดีนะนี่มาเที่ยวชมนะพักผ่อนกางเต็นท์พักผ่อนในสวนโอ้บรรยากาศดีมากสุดยอดเลยโอ้ นี่มาเช้าๆครับ ตอนเช้าๆครับเนี่ย นะประมาณ9 โมงเช้านะโอ้บรรยากาศดีมากนะ นะกางเต็นท์พักผ่อนก็ได้ชมสตอได้กินสตอนะแกงสตอได้ครับเนี่ยเก็บสตอในสวนมาทำแกงได้เลยนะแกงกะทิอร่อยนะ นะ โอ้เยี่ยมมาก นะ นะ นะนะนี่ คุณรัฐเราทำรายได้แล้วโอ้เยี่ยมมากนะ นะโอเคนะ สุดยอดนะนายก็ไปมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะเที่ยว kohsamui ครับบรรยากาศดีมาก นะเที่ยว kohsamui แล้วก็กางเต็นท์พักผ่อนในสวนแล้วก็ไปเที่ยวทะเลได้โหชมกิจกรรมสนุกสนุกในสวนด้วยนะมีกิจกรรมสนุกในสวนกันได้นะครับกิจกรรม เก็บสตอเก็บมะละกอเก็บอะไรเนี่ยนะเก็บมะละกอก็มาทำส้มตำได้นะโอ้อร่อยสุดยอดเลยนะ โน่นมะละกอก็เพียบเยอะ ต้นมะละกอเยอะหลายต้น นะ พี่ให้ชมสวนนะครับชมธรรมชาติ เยอะๆโอ้ ลงมาอีกฝักลงมาฝักนู่นนี่ โอ้ เก็บไปเรื่อยนะโอเคครับมา เยี่ยมมากสุดยอดโอ้ นี่เสน่ห์จันแดงสวยๆนะต้นไม้สวยๆมีให้ชมด้วย เจจันแดงสวยๆนะโอ้บรรยากาศดีมากนะนะมาเที่ยวชมมาก่อนนะโอ้ โน่น ชมวิวด้วยโอ้ชมวิวบรรยากาศโอ้โน่นโน่นโน่นนกบินอยู่โน่นนกกระยางบินโอ้สวยเลย โน่น โอ้โน่นโน่นบินโต้ลมอยู่โน่นโน่น โอ้สวยว่าเลย สุดยอดนะ อ่ะยายก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ บรรยากาศดีมากนะ โอ้เยี่ยมนะ โอเคครับมา สวยโอ้เยี่ยมสุดยอด นะ